สบายดีพี่น้อง แม่หมอนมาถ่ายบรรยากาศ ยามสวยๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี้ยังบ่ได้ถ่ายเบิ่งคักปานใด จะถ่ายเบิ่งว่าสถานที่มันกว้างมันนั่นส่ำใดเนาะ นี่เขตฮั้วพี่น้อง ให้เบิ่งเด้อ เขตฮั้วดินไฮ่ดินนา ดินบ่อนแม่หมอน มาเฮือนเนาะ เฮือนกะแบบนี้แหละ เฮือนพ่อวันเพิ่นก็ได้ แบบบ้านนอกเฮาสิเฮ็ดเฮือนแบบนี้ อยู่เฮือนไม้ พุ้นแหละ ฮั้วไปหั่น ถ่ายให้เบิ่งเนาะ บริเวณเดิ่น บ่อนสิปลูกเฮือนอยู่เลยพี่น้องเด้อ แม่หมอนสิมาปลูกใส่ดินตอนนี้ ดินโตป่ากล้วยนี่ ดินโตป่ากล้วยเด้อ แม่หมอนสิปลูกอยู่นี่ ดินป่ากล้วย ดินตัวนี้แหละ สิเอากกกล้วยออก เอาหยังออก แม่หมอนอยากมาอยู่นี่ สิปลูกอยู่บ่อนนี้ แต่ว่าจักยามใดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ก็เว้าบ่ได้เนาะ บางทีถืกเลขก็มีเด้ มื้อหน้ามื้อในยังเว้าบ่แน่ จั่งใดก็แม่หมอนก็ต้องมาอยู่พี้แหละ อยู่นี่มันเฮ็ดงานง่าย กินข้าวแล้วก็โหลดคลิปปั๊บ มาพาข้าวโลดพี่น้อง บ่ได้ยาก บ่ได้ยากไปบ่อนอื่น คอกไก่เพิ่น คอกไก่โฮงสี เดี๋ยวแม่หมอนเข้าไปให้พี่น้องเบิ่ง นี่เด้นี่ ขอบเขต อันนี้มันเป็นดินว่างเปล่า มันเป็นดินปลูกสร้างเท่านี้นะ ลูกหลานผู้ใดมีเงินมีทอง ผู้ใดมีก็มาปลูกอยู่จุ่มๆกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งแจหนึ่ง ผู้หนึ่งแจหนึ่ง มาอยู่ ผู้ใดอยากอยู่ก็อยู่ ลูกหลานผู้ใดมีก็มาเฮ็ด นี่งัวเพิ่น งัวก็ยังสามโต ขายแต่งงานให้ลูกชายเพิ่นแหน่ แต่งงานเพิ่น ลูกชายเพิ่นเอาเมียบางหั่นแล้วก็ นี่เด้ ยังสามโต อันนี้แม่นคอกงัวพี่น้อง เล้าข้าว บรรยากาศคัก อยู่ไฮ่อยู่นา โอ้ย แม่หมอนอยากมาอยู่แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สำบาย คอกไก่เพิ่น บัดแม่หมอนมาปลูกเฮือนก็สิได้ย้ายออกเบิดคอกไก่นี่ ย้ายคอกไก่ออก เอาโฮงสีออก นี่แหละบริเวณนี่ ดินทางนี้แหละนี่ แม่หมอนสิปลูกอยู่นี่ นี่เด้โฮงสี โฮงสีน้อยเพิ่นเนาะพี่น้อง สีข้าว นี่แหละ รถไถเพิ่น รถไถก็มีสองคัน รถไถ อันนี้ไก่ มีแต่ไก่ตี มีแต่ไก่โตใหญ่ใหญ่ ไก่ก็ได้ นี่พี่น้อง รีวิวแล้วรีวิวอีกเนาะพี่น้องเนาะ เมือแล้วก็คึดฮอดแล้ว อยากมาอยู่ แม่หมอนก็อยากมาอยู่พี้แหละ ใกล้พี่ใกล้น้อง อยู่บ้านนาธาตุหลัก 26 น่ะ แม่หมอนบ่มีพี่มีน้องเด้อพี่น้องเด้อ หัวเดียวกระเทียมลีบ มาส่องเบิ่งหนองปลานี่อีก เห็นฮอดปลาลอย แต่พี่น้องบ่เห็นดอกเนาะ ปลาลอยหลุดๆ ลายๆ อยู่ พี่น้องบ่เห็นดอก มีแต่แม่หมอนเห็นผู้เดียว เฮ็ดหยังอะน่ะ สิเฮ็ดหยังอะนั่น
โอ้ย ฮะ
ฮะ
สิไง สบายดีพี่น้อง <laughs> ลุกแต่เช้า
โอ้ ไปฉีดยาก็บ่บอกเอื้อย ว่าสิให้พี่น้องเบิ่งฉีดแบบใดแบบใด
เออ ถือกระเบิ่ง ถือกระเบิ่ง
เออ
ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้ววะ เออ ไป ไป ไปฉีดเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ หนองปลา ฮะ เออ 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 เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งพี่น้อง วันเพิ่นเอา เพิ่นสิไปฉีดยา ฉีดยาแมงไม้ มีแมงไม้ว่ายาหยังใส่ฮะ
อันนี้ฮะ สูตรชีวภาพ สูตรชีวภาพเฮ็ดเอาเอง
โอ้
เฮ็ดเอาเองสูตรนี่ เบิ่งในยูทูบแล้วเฮ็ดตาม แล้วมันก็เกิดนี่ เป็นสีนี่
เออ
นี่เริ่มต้นเฮ็ดใหม่นี่ นี่ ไข่
เอาหยังเฮ็ดฮะ
แป้งนัว เอ็มร้อย
ไข่
เออ ไข่ไก่
ไข่ไก่ แป้งนัว
แป้งนัว
เอ็มร้อย ใส่ในหั้นนะ
กะปิ
กะปิอีก โอ้
เบิ่งในยูทูบเฮ็ดตามเขาเลยเกิด
แล้วมันเป็นสีนี่
เป็นสีนี่
โอ้
นี่ตัวนี้เป็นสีเขียวตัวนี้
ตัวนั้นเป็นหยังนี่
อันเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้ออกเป็นสีเขียว จะมันเป็นยังไง มันออกสีเขียวตัวนี้
ใส่หยังแนวมันจั่งเป็นสีเขียวอะนะ
อันเดียวกัน แต่ว่าน้ำต่าง
โอ้
ตัวนี้น้ำหนองสระ
เออ
อันนี้หั้นน้ำบาดาล
โอ้
ตัวนี้น้ำบาดาล อันนี้น้ำหนองสระ
เออ นั่นหนองสระสิเป็นสีนั่นเนาะ
มันเพิ่นน้ำบ่คือกันเลย มันก็เป็นสีต่าง
เออ เพิ่นเฮ็ดปุ๋ยเองเพิ่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นเฮ็ดปุ๋ย เพิ่นเบิ่งเอาในสูตรอันในโทรศัพท์ในกูเกิลเขาหั่นน่ะ แม่นบ่
ยูทูบ
ในยูทูบมัน เออใส่ส่ำนั้นบ่
ใช่เท่านั้น
อืม
อันนี้ก็เฮ็ดเอาอันนี้ก็
เออ
อันนี้หันปราบ ศัตรูพืชตัวนี้
เออ
อันนี้หันยาแล้วก็ข่าอันนี้
ขาแมลง ฮะ
เอาข่ามาเฮ็ดหัวข่า
เออหัวข่า
แล้วก็ยาปุก
เออยาปลุก
แล้วมาต้ม
ยา เออยาเส้นยาปลุกนะ
ต้มเอาน้ำมัน
เออยาเส้นยาปลุก
แล้วไปซีดเพี้ยนี่เรียบร้อยเพี้ยจับมาถั่วเรียบร้อยเลย
เออเป็นแมงเพี้ยค่ะ
เพี้ยนี่ มันจับตำหมากตำใบหั่นเรียบร้อยเลยนี่
เออสีดใส่หล่นออกเลย
ผู้ใหญ่เลย
พุเลยเนาะ
ชีวภาพแบรนด์เคมีอันนี้ฮะ
เออ
สบายบ่อัดปากอัดดัง
เออมัน เออเอาเบิ่งพี่น้อง เพิ่นสิไปสีด เพิ่นไปสีดอันหมากสาลีบ่
สลียันแมงไม้กัด ผสมน้ำบาดนี้
เออ ผสมน้ำ
ผสมน้ำบาดนี้
ใส่หลายไปได้น้ำ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง แม่หมอนก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
แต่ว่ากะตวงเอา กะตวงเอา น้ำ10 ลิตรต่ออัตราส่วนของตัวนั้น3บ่วงแกง ต่อน้ำ10 ลิตร
โอ้สามบ่วงแกงต่อน้ำ10 ลิตร
หัวเสื้อตัวนั้น
โอ้
อันนี้ให้มันตกถึง16 ลิตรนี่เอาตวงเอาแบบเย็นไปนะตวงเอาก็ได้
เออ เออเออเออ
ถ้าหันมาตรฐานก็เอาบ่วงตักเอา แล้วก็เอาลิตรมาตักเอาอันนี้เอาตวงเอาเลยก็ได้บ่เป็นหยัง
อืม อืม เอาน้ำใส่10 ลิตรบ่ฮะ โอ้หนักได้เนาะอองนี่เนาะ
โอ้นักนะ16 ลิตร16 ลิตร
16 ลิตรกระถังอันนี้นะ
แต่ทั้ง 16 ลิตร
โอ้ เบิ่งนำกันพี่น้องเบิ่งพอวันเพิ่นสิไปสีดอัน แมงไม้ใส่อันหมากสาลีเพิ่น บ่เมามันบ่มีพิษมีภัยหยังดอกอันนี้เนาะ
ใช่
อืม
ของธรรมศาสตร์
เออของธรรมชาติเฮาเฮ็ดเอาเด้ แป้งนัวเอ็มร้อยกะปิบัดนี้ หัวข่ายาปลุก <laughs> สร้างเฮ็ดเนาะ <laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
เคยกินนั่นแหละ นี่แหละเคยกิน
ไปเบิ่งเพิ่นสีด ยา
นี่
สีด
เคยกิน
เออเออเออ
เคยกิน
เอาเคยกิน ไปเบิ่งนำกัน เพิ่นสิสีดมาให้แมงไม้แมงอันแมงเต่าทองหั่นแม่นบ่จับหั่น แมงเต่าทองตัวเหลืองๆนั่นแม่นบ่ กินน่ะ เออ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ภาคคันคูเบื้องทางนั้นก็นาของแม่หมอน รอบๆแต่ ตั้งแต่พี่แล้วนะฮอดกกไม้ตัวนี้จนฮอด บนทางพุ่นแหละพู้น โอ้แหละส่งนานะ นาบักใหญ่แนมสุดสายตาพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าถุงใหญ่ไปลูกไป สบายดีพี่น้องนะแม่ลูกสบายดีด้วยลูกบักหลาคำแพง นบได้นบเบิ้งฮะสบายดีป้าลุงบักหลานบเบิ้งลูก นบเบิ้ง โอ้ยหลานก็ได้ ไปพี่น้องไปเบิ้งน้ำกัน ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งเขาวันเพิ่น สีดยาใส่ต้นหมากสลีเพิ่น แมงไม้มันกัดพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแมงไม้กิน กกน้อยๆยังมีแมงไม้กินเลย หากระปู ไปเบิ่งเพิ่นสีด เอาไปเด้พี่น้องเด้เห็นเด้ เออสีดแบบนี้เนาะ โอ้มันเป็นควัน
จับบ่
เป็นควันไปแบบนี้
จับกล้องแล้วบ่ในมาพี่นี่มาเบิ่งนี่ ต้นหมากไม้นี่เบิ่งอันนี้
เอ
ไปต้นนั้น
อ
นี่เบิ่งต้นนี้ต้น
เลย
เกิดแล้ว
เออสีดเป็นควันแนวนี้เนาะ
ลงมานับได้บ่
พอได้แล้ว บ่มันเสียนั่นเพราะว่ามันเสียหอนาทีก่อนอยู่จะถ่ายไปโลดค่อยสิเบิ่งจะเว้าไปโลด ต้องลงดอก
เอาเรื่องที่นี่นะตามนี้นะ
เออ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
หนัง หนังอยู่ค่ะ เหนื่อย
เออไปนั่นพี่น้อง
ไอ้ขอหยิบที่ตรงไปเลย
นี่
ขอเหยียบแพ้
สีดไปตามคันคู สีดไปตามคันคู มันลงไปบ่ได้ขี้ตม
ไปดีกว่า
ถ่ายพี่น้องเบิ่งไกลๆไปนี่แหละเด้อ
ดูมีที่ต้ม
อย่าลงไปแม่เจ้าอย่าลงไปแม่ ลงไปยังขี้ตมน่ะอย่าลงไป
ดูมีที่ต้ม
เห็นว่าที่อย่างอยู่เทิง อ่างโลตามเทิงพี่น้อง สิแล้ววิถีชีวิตของ ชาวไร่นาเนาะพี่น้อง กล้องสั่นกล้องอันนั้นก็ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ เด้
นี่เตียงนี่เตียง
เตียงนางบ่นะเออ เตียงนางชมวิวบ่นะ เด้
นั่งไหม
เออไล่ตามไปนะ ได้จักคู่แล้วนี่แล้วบ่ทั้งนี่
หมดแล้ว
จักทั้งจังแล้วนี่ เออ เด้ แจไฮ่นาแม่หมอนพุ่นแหละ กอไผ่ สวนเบื้องนั้น ภาคทางนั้นกะของน้องสาวเฮ็ด น้องสาวลูกพี่ลูกน้องนั่นแหละ มูลอันเดียวนั่นแหละ แบ่งปันออกจากกันพี่น้อง เบื้องทางนั้นนะกะ แบ่งปันออกจากกัน ลูกพี่ลูกน้อง นามูลเดียว ทางพี่กะสุดไปทางนั้น นานี่ก็บ่กว้างดอก เฮกตาร์ปลายพี่น้อง ทางแม่หมอนเอิ้นว่าเฮกตาร์ปลาย คันเป็นทางไทยจักสิจักไร่เนาะ แม่หมอนบ่เป็นไร่ว่าไร่ จักนั่นไร่เท่านี้ไร่นะ บ่จักเป็นไร่ เฮกตาร์ปลายเพิ่นไล่เป็นไฮ่นี่เท่าใดก็ 34 ไฮ่บ่วัน จะไล่เบิ่ง 34 ไฮ่บ่
สาม
ฮะ อันไฮ่นานี่ที่ว่าดะ
13 13
33 ไฮ่
13
ฮะ
13 13
13 ไฮ่พี่น้อง <laughs> เฮกตาร์ปลาย 13 ไฮ่พี่น้อง ไล่ทั้งหมด 13 ไฮ่ <laughs> 13 ไฮ่ แต่ว่ามีไฮ่ใหญ่แล้วแหละ
ว่าควันไปเลย
เออ สีดไปลบไปลบมา
ลบไปลบมา
เออ กดเอาไปนั่น อันนี้สากไฟฟ้าเอาวะติ หม้ออันนี้นะ เออ สากไฟฟ้า สากไฟฟ้าได้เพิ่นว่าพี่น้อง ลูกเขยเพิ่นซื้อมาให้ 1,000 กว่าบาทว่ะ เพิ่นก็ได้เขยคนไทยเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเฒ่าวันก็มีเขยคนไทย ลูกสาวเพิ่นเอาผัวทางฝั่งนั่น ได้ลูกนำกันผู้หนึ่ง ไทยสกลนคร เออ บ่แม่นไทยสกลนคร แม่น เออ สกลแม่นแหละ ไทยสกลนคร ผัวลูกเขยเพิ่นน่ะ ลูกเขยพ่อเฒ่าวันน่ะ ขับรถพ่วง แก่แห่แก่ทราย แก่ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ แล้วแหละพี่น้อง แล้วแหละ เออ เบิ่ง เบิ่ง สิเข้าไปถ่ายไอ้ทางนี้ โอ้ย สิบ่ตกซะบ่นี่
เข้าน้ำมา
เข้าไปถ่ายฝั่งทางนี้
น้องไส้
นี่เด้
ลูกประกอบ
นี่ฝั่งเบื้องหอกคลองทางนี้ นาแม่มอนพี่น้องกันเห็นดิ โอเค เพิ่นสุดไปทางพุ่นเห็นน่ะ ตรงเขียวๆ พุ่นแหละ บ่อนแดนเขาเจ้า นี่เด้ บ่ได้เฮ็ดนี่ นี่ บ่ได้เฮ็ด บ่ได้หยังใส่ น่าสิปลูกหมากโมใส่เนาะ บ่ได้ดำเข้าใส่ทางนี้นะ หมากโมใส่
นี่จะเอาตัวนั้น
เอา คลิปนี้กะแม่มอนรีวิวให้พี่น้องเบิ่งยามมื้อเช้าอีกเนาะ การเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแบบใด พ่อเฒ่าวันเพิ่นเฮ็ดแนวใด กะคลิปนี้กะสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้า ลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย